ก็สวัสดีครับผมวันนี้กับช่องเด็กสายคลองครับ อ่าวันนี้พามาชมเดก้าสองเจ็ดศูนย์นะครับ ขวัญใจแม่พรทิพย์นะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง หม้อก๋วยเตี๋ยวแปดสองนะครับ อันนี้ก็เป็นเดก้าสองเจ็ดศูนย์นะครับ อันนี้ก็ไปเพิ่มท่อมาครับหม้อก๋วยเตี๋ยว นะครับ เสียงแน่นๆเลยครับ ท่อแฟดสามนะครับท่อปลาย หลายกระบะก็ช่างเอเซอร์วิสนะครับ อันนี้ก็เพิ่มราวไฟมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเพิ่มอีกครับ ราวไฟตรงกันชนนะครับ ต่อไฟเรียบร้อยครับใช้ได้ แล้วก็กระจกหลังเต่านะครับเดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งครับอันนี้เป็นท่อแฟดแฟดสามนะครับ นี่ ล้อชุบโครเมียมทั้งหมดนะครับ ครับมาดูตัว ลูกต่อครับ เสียงโบหวานมาก โอ้จะโดนรถผมไหมเนี่ย บังฝุ่นท้ายก็หล่อจัดเลยนะครับทรงได้เลย ทำท่อมาใหม่เสียงก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ โหควันท่วมเลย โอเคครับต้องตัดคลิปแล้วครับโทรศัพท์ร้อนแล้วครับ คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องเด็กสายคลองด้วยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ